จริงๆแล้วเนี่ยเรามีวิวัฒนาการของการใช้อินเทอร์เน็ตมาตั้งแต่ตอนที่ ยังเป็นใช้ผ่านสายโทรศัพท์ถูกไหมคะซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่พวกสายลงสายแดนอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ทุกวันนี้ก็คือเรามีแบบตั้งแต่ 2G 3G 4G จนมาถึงทุกวันนี้เป็น 4G นะ พวกคุณทันอินเทอร์เน็ตที่แบบต้องต่อกับโทรศัพท์ที่บ้านไหม TOT อ่ะทันไหมคะ ทันไหมที่เวลาจะต่อเล่น MSN ทีหนึ่งอ่ะก็จะต้องแบบว่า
รู้สึกแก่
มีการต่อเข้าระบบก่อน ถ้ามีคนโทรเข้าบ้านเงี้ยเน็ตก็จะตัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเออประมาณนั้นแหละ ตอนนั้นอาจารย์ก็พวกคุณได้เล่นเน็ตครั้งแรกตอนอยู่ชั้นไหนกัน
มสองมหนึ่ง
มัธยมเหรอ มัธยมหรือประถม
เอาไปเล่นร้านเกม
มัธยม
มัธยมเหรอคะ
มัธยม
ป.5 ป.6 อ๋อ
แต่ถ้าเอาแบบเหมือนร้านเกมคงจะตั้งแต่มสาม
ป.5 ป.6 เลยเหรอ
ร้านเกม
ปสาม
จริงเหรอป.5 ป.6 เหรอ
เน็ตตัวเองหรือเน็ตร้านอะไร
อาจารย์นะได้ใช้อินเทอร์เน็ตครั้งแรกตอนที่ตัวเองอยู่ประมาณม.1 ม.2 ได้ ตอนนั้นคือ อาจารย์เนี่ยที่จริงมันอาจจะมีมาก่อนหน้านั้นนะคะ แต่ว่าอาจารย์ภาษาอังกฤษเนี่ยอยากจะให้เราเนี่ยส่งจดหมายหาเพื่อนฝรั่งในต่างประเทศ ถ้าโดยปกติเราก็จะเขียนแล้วก็ส่งไปใช่ไหมคะแต่นั้นก็คือเราต้องเป็นส่งอีเมลอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาจารย์เนี่ยรู้จัก Google ครั้งแรกก็ตอนที่ทำรายงานส่งตอนมัธยมนี่แหละ เพื่อที่จะหาข้อมูลให้อาจารย์เนี่ยนะคะ แล้วก็ได้เล่นโปรแกรมแชทเนี่ย โปรแกรมแชทโปรแกรมแรกที่อาจารย์ได้เล่นไม่ใช่ MSN แต่เป็น Pirch
อื้อหือ
รู้จัก Pirch ไหม
ไม่รู้จัก
Pirch ตัวย่อมันจะเป็นตัว P สีฟ้าๆเนี่ยนะคะ Pirch เนี่ยเวลาเราเล่นอ่ะ มันจะแบ่งห้องแชทเหมือน LINE กรุ๊ปทุกวันนี้ค่ะ แต่ว่ามันเป็นห้องๆไป เราก็จะคุยกันเป็นห้องๆ แล้วก็ถ้าเราอยากจะ คุยส่วนตัวก็ค่อยดึงแยกออกมาคุยส่วนตัวได้ แต่เริ่มต้นอ่ะคือมันจะเป็นแบ่งเป็นห้องๆไป ซึ่งแต่ก่อนนะมันก็จะมีแบบว่าห้องกรุงเทพ ห้องสยาม ห้องอะไรเงี้ย ตามว่าเราอยากจะคุยกับใครที่อยู่ในบริเวณไหนอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพอจาก Pirch ก็มาเป็นแบบ ICQ รู้จัก ICQ ไหมคะ ICQ เนี่ยสัญลักษณ์ของมันจะเป็นดอกไม้ ซึ่งถ้ามีคนออนไลน์อยู่จะเป็นดอกไม้สีเขียว ถ้าออฟไลน์จะเป็นดอกไม้สีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะเป็นการคุยเหมือน MSN เลย แต่ว่า มัน เขาเรียกว่าอะไรอะลักษณะหรือว่ารูปแบบของมัน อาจจะไม่ได้ดูทันสมัยมากกว่า MSN เนี่ยนะคะ แล้วก็พัฒนามาเป็น MSN ที่พวกคุณได้เล่น MSN เลยใช่ปะถ้าเป็นโปรแกรมแชทอะเป็น MSN ใช่ไหมคะเป็น MSN แล้วก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆถูกไหมคะจนตอนนี้มาเป็น WhatsApp มาเป็น Line มาเป็นตอนแรกเป็น BB แล้วก็มาเป็น WhatsApp แล้วก็มาเป็น Line ถูกไหมแล้วก็มีโปรแกรมหลายๆอย่างผ่านเข้ามานะคะ ซึ่งจากการติดต่อสื่อสารในลักษณะนี้นี่แหละ ที่เราต้องการที่จะพูดคุยกัน แค่ส่วนบุคคลเป็นเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ มาเป็นการทำธุรกิจนะคะ เรามีอินเทอร์เน็ตใช้เข้ามาเรามีเว็บไซต์ เรามี Google เรามีเว็บไซต์ต่างๆ มันก็เลยมีการคิดค้นการซื้อขายผ่านอินเทอร์เน็ตขึ้นมาเป็นเว็บไซต์ ถ้าเป็นเว็บดั้งเดิมของบ้านเราเลยคือ We Love Shopping We Love Shopping เนี่ยเหมือนเป็นเว็บกลางที่ให้คนเนี่ยไปซื้อพื้นที่ไปเช่าพื้นที่ในการขายของออนไลน์นะคะ eBay Amazon อะไรเงี้ยก็มีการขายของในลักษณะ e-commerce พวกนี้นะคะ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ ทุกวันนี้เราสามารถซื้อขายผ่านระบบสื่อสาร ได้เกือบจะทุกอย่างผ่านแอปพลิเคชัน จิ้ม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 มาเลยนะคะ ส่งของได้กำหนด location ได้จ่ายเงินผ่านระบบทุกอย่างที่ไม่ต้องเดินทางไปที่หน้าร้านเลยนะคะ อันนี้มันก็อิทธิพลอย่างหนึ่งมันมาจากการใช้อินเทอร์เน็ต และทุกวันนี้เนี่ยยอดขายของสินค้าแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์เนี่ยนะคะ ขายออนไลน์พุ่งกระฉูดมากกว่าขายหน้าร้านอีกนักศึกษาลองคิดดูว่าขนาดธุรกิจค้าปลีกอะพวกเซ็นทรัลพวกเดอะมอลล์พวก เซเว่นบิ๊กซีอะไรพวกนี้นะคะ เขายังต้องมีการขายออนไลน์เลย ขายหน้าร้านเขาก็มีห้างของเขา แล้วก็เซ็นทรัลเนี่ยก็สามารถที่จะกดขายซื้อขายผ่านเว็บไซต์ เป็น e เซ็นทรัลอะซื้อขายผ่านเว็บไซต์หรือซื้อขายผ่านแอปพลิเคชันอะมันมีแบบนั้นแล้วนะคะ เขาเองก็ต้องขยับ ขยับเหมือนกันต่อให้ทุกคนคิดว่าเออเสียเวลาไปเดินห้างไปเดินเล่นเสาร์อาทิตย์อะแต่ก็ยังมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่แบบไม่อยากไปไหน แล้วก็ไม่มีอาจจะไม่มีเวลาหรืออะไร ซื้อขายได้เร็วก็ซื้อขายผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ พวกนี้แหละนะคะ มันก็
ความจริง
ลามไปถึงโลจิสติกด้วย ซึ่งโลจิสติกทุกวันนี้มีผู้ให้บริการด้านโลจิสติกที่ต้องใช้อีคอมเมิร์ซและอินเทอร์เน็ตเยอะมาก อย่างที่อาจารย์ใช้บ่อยๆเลยคือ Line Man Grab แล้วก็ Lalamove นะคะ ที่เรามีแอปมันมีแอปพลิเคชันของเขา ซึ่งแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยอาจารย์มีโหลดเก็บไว้เลยค่ะ ตัว Lalamove เนี่ย คือเราสามารถที่จะกำหนดจุดส่งของกำหนดจุดรับ เลือกได้ว่าจะเอารถแบบไหน รถกระบะ รถเก๋ง รถมอเตอร์ไซค์ มีบริการช่วยซื้อด้วยเนี่ยเขามีให้เราคลิกเลยนะคะ เราอยากได้รถที่มีกล่องบรรจุอาหารไหม เราจะให้เขาไปช่วยซื้อของไหม เขาก็ช่วยซื้อของก็คือคล้ายๆ LINE MAN นะคะ ให้เราปักหมุดสมมติอาจารย์ปักหมุดให้เขาไปที่ ร้านก๋วยจั๊บเยาวราชอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้เขาอะไปซื้อก๋วยจั๊บให้เราซึ่งมันก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกด้วยว่า ค่าอาหารที่เราจะให้เขาซื้อมีราคาตั้งแต่กี่บาทถึงกี่บาทเขาจะได้เลือกใช้ได้นะคะในลักษณะนี้เนี่ยแอปพลิเคชันเหล่านี้เนี่ยหรือธุรกิจในลักษณะนี้เนี่ย อาจารย์ก็ทำได้นะความหมายก็คืออาจารย์ไปเป็นพนักงานของ Lalamove ก็ได้นะอาจารย์ไปเป็นพนักงานของ Grab ก็ได้อาจารย์ยังเคยคิดเลยว่าเสาร์อาทิตย์ไม่ได้สอนนะไปขับ Grab ดีไหมเพราะเรามีรถของเราถูกไหมคะเรามีแอปพลิเคชันเราสมัครเป็นคนขับของเขาอะนึกออกปะหรือ Lalamove อย่างเงี้ยรับส่งของอย่างเงี้ยเพียงแต่อาจารย์ไม่มีมอเตอร์ไซค์เท่านั้นเองซึ่งจริงอะถ้าอาจารย์เป็นนักศึกษาคนไหนที่มีมอเตอร์ไซค์อะค่ะเสาร์อาทิตย์หรือวันไหนที่ไม่มีเรียนคือ งานพวกนี้เรารับงานตอนไหนก็ได้ลูกแอปพลิเคชันมันจะแจ้งเตือนเราตลอดเวลาว่ามีลูกค้าคนไหนต้องการให้เราทำอะไรถ้าเราสะดวกเราอยู่ในพื้นที่นั้นเรากดรับงานเราได้งานเลยอาจารย์จะทำวันไหนก็ได้เด็กๆจะทำวันไหนก็ได้ซึ่งมันเปิดโอกาสให้คนได้สร้างรายได้แล้วก็ทำธุรกิจในลักษณะนี้ซึ่ง Lalamove เขาก็เหมือนเป็นตัวกลางเป็นคนบริหารระบบเราต้องไปสมัครกับเขาเป็นตัวแทนของ Lalamove เป็นเจ้าหน้าที่ของ Lalamove นะคะแล้วเวลาหักรายได้อะไรกันก็หักกันเป็นครั้งต่อครั้งไปแต่เราก็ต้องอยู่ในมาตรฐานการบริการของ Lalamove ด้วยสมมติอาจารย์ไปเป็นพนักงานของ Lalamove เขาก็จะมีเกณฑ์มาให้เลยว่าคุณต้องบริการลูกค้าแบบไหนเรามีกฎระเบียบยังไงห้ามยกเลิกลูกค้านะหรือว่า เงื่อนไขของการกดรับงานคุณจะต้องอยู่ภายในรัศมีกี่กิโลเมตรคุณจะต้องไปถึงลูกค้าภายในกี่นาที เขาก็จะมีเกณฑ์เพราะว่าทุกครั้งที่ถ้ามองในมุมที่อาจารย์เป็นผู้ใช้บริการนะคะเวลาอาจารย์เรียกรถ Lalamove เนี่ยทุกครั้งที่อาจารย์เลือกไปแล้วมีคนกดรับงานปุ๊บไม่เกิน5นาทีคนนั้นจะต้องโทรมาหาอาจารย์ทันทีเพื่อคุยยืนยันกันว่าโอเคให้ไปที่นั่นที่นี่ไปส่งที่นั่นที่นี่เสร็จแล้วอาจารย์สามารถที่จะตรวจสอบในแอปได้มันเป็น GPS อะค่ะที่ทำให้เห็นเลยว่ารถคันนี้ที่มารับของจากอาจารย์ไปเนี่ยสมมติอาจารย์ให้มารับของที่บ้านไปส่งให้เพื่อนอย่างเงี้ยนะคะก็จะเห็นเลยว่าเขาวิ่งอยู่ที่ถนนเส้นไหนอีกกี่นาทีเขาจะไปถึงปลายทางแล้วพอเขาไปถึงแล้วมันก็จะแจ้งสถานะเตือนว่าถึงแล้วแล้วพอของได้รับอะไรกันเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ต้องเป็นคนให้คะแนนความพึงพอใจเขาคือเราก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขของการบริการที่เขาจะต้องบริการลูกค้าอาจารย์ก็ว่ามันก็เป็นการสร้างรายได้เสริมอย่างหนึ่งเหมือนกันขับแก๊ปอะลูกอาจารย์เนี่ยไปเที่ยวต่างจังหวัดบ่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบ ในประเทศเรานี่แหละทุกจังหวัดเชื่อว่ามีคนทำงานที่เป็นทำงานออฟฟิศหรือว่า มีตำแหน่งอะไรอย่างนี้แล้วนะก็มาขับแก๊ปเสาร์อาทิตย์อะคืออาจารย์เคยไปอุดรแล้วไปเรียกแก๊ปค่ะเรียกแก๊ปมาโอเคก็เป็น ก็เลือกเป็นรถเก๋งปกตินี่แหละก็คือเราไปกัน 2-3 คนแล้วก็ปรากฏปุ๊บรถเป็น BM จ้ะเป็น BM เป็นรถเก๋ง BM ค่ะขับมารับแล้วเขาหารายได้คิดดูว่าเขามีตังค์แล้วนะนึกออกไหมถามก็เลยถามเขาว่าพอมาถึงเขาก็เหมือนเป็นผู้ชายเป็นวัยกลางคนหน่อยๆเนี่ยนะคะแล้วอันนี้ก็อยากเผือกอยากเผือกอยากเผือกไงอยากรู้อยากเห็นมากอะไรเงี้ยก็เลยถามเขาว่าทำไมพี่ถึงมาขับแก๊ปหรออะไรเงี้ยบอกว่าก็ว่างๆไม่มีอะไรแล้วก็รายได้โอเคได้มาวันวันหนึ่งก็ซื้อข้าวกินได้เขาบอกเงี้ย น้องก็สามารถ ออนไลน์แก๊ปไว้มีลูกค้าเรียกเราก็กดรับอย่างน้อยเราได้50 บาท60 บาท100เราก็ซื้ออะไรกินซื้อขนมซื้ออะไรกินได้คือจะเล่าว่าแบบคนรวยเขาคงคิดอย่างนี้อ่ะเขาถึงรวยไงนึกออกปะเขาไม่ปล่อยให้เขาแบบมีเวลาว่างเลยเขาบอกว่าก็พี่ไม่มีอะไรทำนั่งอยู่บ้านนอนดูทีวีอยู่บ้านแล้วจริงๆขับรถอันนี้ก็ดูทีวีดูอะไรไปได้บริการลูกค้าไปได้ก็ แล้ววันนั้นอ่ะอาจารย์ก็เลยเหมือนเหมาเขาเลยค่ะก็คือว่าโอเคงั้นเดี๋ยวหนูเที่ยวตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่มารับแล้วเดี๋ยวพาก็คือทั้งวันเขาอยู่กับอาจารย์เลยก็คือโดยเป็นเขาก็ได้รายได้วันนั้นไปหลายร้อยเหมือนกันเกือบพันเลยอะค่ะที่แบบรับส่งอาจารย์ในอุดรอะไรเงี้ยซึ่งอาจารย์ก็คิดว่าค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยก็ง่ายแล้วก็สะดวกกว่าการที่อาจารย์เช่ารถคิดเป็นวันวันหนึ่งถ้าสมมติเราไปกันแค่2 คนอาจจะไม่คุ้มถ้าเราเดินทาง เราต้องเสียทั้งค่าน้ำมันเราต้องเสียทั้งค่าเช่ารถแต่ถ้าเป็นแก๊ปอันนี้เราเสียแค่ค่าเดินทางครั้งต่อครั้งไปเสร็จจบเลยคืออันนี้ที่อาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ยถ้าพวกคุณสนใจพวกคุณขับมอเตอร์ไซค์อาจารย์เห็นหลายเด็กหลายคนขับมอเตอร์ไซค์และอยากหารายได้ระหว่างเรียนไปขับแก๊ปก็ได้ขับรถส่งของก็ได้หรือขับบริการลาล่ามูฟก็ได้ค่ะ อาจารย์เห็นเด็กมัธยมอ่ะหลายคนที่แบบช่วยคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ชื่อไง
เขาก็หารายได้ด้วยวิธีนี้เหมือนกันที่เล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่ามันเป็นประโยชน์จากการที่เรามีอินเทอร์เน็ตลูก
ไม่เคยแก๊ปเลย ไม่เคยรูปไป
มีประโยชน์จากการที่เราแบบใช้อีคอมเมิร์ซอะถ้าเป็นเรียก Lalamove นะคะวิธีการชำระเงินของเขาก็คือเป็น1เป็นเงินสดแน่ๆ2ก็คือตัดผ่านแอปเราคือเราต้องเติมเงินผ่านเข้าไปในแอปที่อาจารย์เคยใช้นะคะ
ขับไลน์แมน
ส่วน Grab
เป็น
เนี่ยเราสามารถที่จะพ่วงบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเอาไว้ได้เลย
ม้าลาย
เราเรียกหลายครั้งที่อาจารย์เรียก Grab โดยที่ไม่ได้เป็นคนใช้บริการเอง
ไม่ได้ใช้ม้าลายใช้ม้าเลย
ความหมายก็คือเรียกให้ไปรับแม่ที่สนามบินหรือเรียกให้ไปรับแม่ที่บ้านแล้วไปที่สนามบินคุณแม่ไม่ต้องจ่ายตังค่าแท็กซี่เลยอาจจะมันจะตัดจากบัตรอาจารย์ไปเลยพอไปถึงก็คือขึ้นรถได้เลยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้การทำธุรกิจต่างๆมันง่ายมากขึ้นนะคะอย่างอีคอมเมิร์ซตัวเนี้ยชื่อของมันคืออิเล็กทรอนิกส์พาณิชย์หรือพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นั่นก็คือการทำการค้าผ่านระบบการสื่อสารต่างๆเหล่านี้ซึ่งทุกวันนี้ต่อยอดแบบทำได้หลายอย่างแล้วก็ทุกคนสามารถค้าขายบนโลกออนไลน์ได้สะดวกมากนะคะ
ม้าลายเลย แล้ว ไม่รู้เรื่องยังไง
จากข้อมูลสถิติต่างๆ ที่มันเคยมีการทำสถิติไว้เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการกระทำการค้าขายที่ไปที่ผู้บริโภคโดยตรงเลย เป็นแบบ B2C Business to Customer นะคะ ถึง70%เกือบ 80% เลยด้วยซ้ำรองลงมาจะเป็นการทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์แบบ Business กับ Business ด้วยกัน อย่างที่อาจารย์บอกไงลูก เราสามารถมุ่งตรงไปยังลูกค้าได้เลย เราซื้อขายผ่านลูกค้าโดยตรงได้ ผ่านแอปพลิเคชัน ผ่านเว็บไซต์ต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการค้าขายตรงนี้ค่ะ แล้วความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ทุกวันนี้การแข่งขันทางธุรกิจ โอ้ยฟาดฟันกัน แต่ก่อนเนี่ยโรงงานผลิตจะขายสินค้าให้กับผู้ค้าส่งในล็อตใหญ่ๆ ถูกไหมคะ ล็อตใหญ่ๆจำนวนเงินเยอะๆ ทุกวันนี้เนี่ยโรงผลิตหันมาเป็นผู้ค้าปลีกเอง ผ่านการขายแบบอีคอมเมิร์ซนะลูก เพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นคนกลาง หรือเป็นผู้ค้าปลีกตอนนี้ถูกแย่งส่วนแบ่งไป ถูกไหม ถ้าสมมติเราเป็นลูกค้า เราซื้อผ่านพ่อค้าคนกลางแพงกว่า เราซื้อกับโรงงานเลยไม่ดีกว่าหรอ ถูกไหมคะ ทุกวันนี้โรงงานหันมาเป็นทั้งผู้ค้าส่งและผู้ค้าปลีกเองอะจากข้อดีของการมีอินเทอร์เน็ตและใช้อีคอมเมิร์ซนี่แหละค่ะ คือคนขายปลีกทุกวันนี้ต้องงัดกลยุทธ์ขึ้นมาแล้ว เพื่อที่จะดึงลูกค้ากลับคืนมา แต่ก่อนเรามีลูกค้าเยอะแต่ทุกวันนี้พอมันเป็นแบบนี้ลูกค้าหันไปซื้อกับโรงงานโดยตรงเลยก็มี
กับโซเชียลไปไหน
แต่โรงงานเขาก็จะมีเหมือนกันที่เขาก็จะมีเพื่อป้องกัน แล้วก็ทำให้ตัวเองได้กำไรถูกไหมคะ เขาก็ต้องมีขั้นต่ำในการที่จะสั่งซื้อสินค้านะคะ บางครั้งถ้าลูกค้าสะดวกที่จะซื้อไม่กี่ชิ้นนะซื้อกับคนขายปลีกได้ แต่ถ้าเราไปซื้อที่โรงงาน เราคำนวณมาแล้วว่าเราใช้เยอะแน่นอน เราใช้คุ้มแน่นอน เป็นอาจารย์อาจารย์ก็ซื้อกับโรงงาน ถ้ามันเป็นของที่เราต้องใช้ตลอดเวลา หรือเป็นของที่เราต้องขายตลอด หรือเป็นของที่เราต้องเอามาใช้กับการผลิตสินค้าตลอดเวลานะคะ B2C ก็เป็นการทำธุรกิจมุ่งตรงไปที่ customer หรือตัวลูกค้าเป็นหลักเลยนะคะ หรือว่า B2B เนี่ยจะเป็นแบบ business to business และอีก 1% กว่าๆเนี่ยนะคะจะมาจากการทำธุรกิจของภาครัฐด้วยกันเองนะคะ ซึ่งตัว e-commerce นี่นะคะ ก็มีเขาเรียกว่ามีบทบาทอยู่ในชีวิตประจำวันเราเยอะมาก เราทำทุกอย่างผ่านแอปพลิเคชันซะเยอะ อย่างน้อยๆเด็กๆก็ต้องเคยโอนเงินผ่านแอปพลิเคชัน สั่งซื้ออะไรต่างๆผ่านแอปพลิเคชันนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เข้ามามีบทบาทอย่างมากนะคะ ในช่วงแรกๆเนี่ย e-commerce เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นมา เอามาใช้ในเรื่องของการโอนเงินผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น นะคะเป็นการโอนเงินระหว่างบริษัทใหญ่ๆนะคะเพื่อป้องกันการโจรกรรมเงินหรือเพื่อป้องกันการผิดพลาดต่างๆนะคะเขาใช้วิธีการโอนเงินผ่านออนไลน์ทั้งหมดนะคะ นอกจากนั้นด้วยอิทธิพลของการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะก็ได้มีการทดลองเอา e-commerce เนี่ยนะคะเข้ามาใช้อย่างแพร่หลายนั่นเองทำให้ทุกคนเนี่ยนอกจากจะสามารถซื้อขายทำและด้วยกันได้แล้วเนี่ยนะคะโอนเงินให้กันได้ทำธุรกรรมต่างๆได้ซื้อบัตรคอนเสิร์ตซื้อตั๋วหนังซื้ออะไรต่างๆซื้อตั๋วเครื่องบินรถไฟตอนนี้รถไฟไทยอ่ะก็ยังซื้อผ่านแอปพลิเคชันได้หมดแล้วเหมือนกัน นะคะจองทุกอย่างต้องเป็นแบบออนไลน์ทั้งหมดนะคะเพื่อให้มันง่ายที่สุดนะคะตัว e-commerce นะคะหรือพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นี้นะคะมันก็คือการทำธุรกรรมหรือการทำการค้าผ่านสื่อออนไลน์หรือผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวข้องกับกระบวนการของการซื้อการขายการจัดเก็บและการจัดส่งการแลกเปลี่ยนสินค้าทั้งหมดเลยนะคะผ่านสารสนเทศอินเทอร์เน็ตนั่นเองเนาะทุกวันนี้ก็เลยแทบทุกอย่างอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตแทบทุกอย่างอยู่ในแอปพลิเคชันทั้งหมดนะคะจะไม่พูดถึงอีคอมเมิร์ซก็ไม่ได้ เพราะมันเรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วนะคะลักษณะพิเศษ 7 ประการของอิเล็กทรอนิกส์ อีคอมเมิร์ซตัวนี้นะคะมันก็คือ 1 เลยสามารถที่จะทำการซื้อขายได้ทุกที่ทุกเวลา everywhere every time ทำได้ทุกที่อยู่ที่ไหนในโลกก็ทำได้ทำได้ตลอด 24 ชั่วโมงซื้อขายได้ตลอดเวลา นะคะอันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งทำให้ทุกวันนี้ทุกคน ไม่เพียงแต่จะมีหน้าร้านต้องมีการซื้อขายผ่านออนไลน์ เพราะมันช่วยเพิ่มช่องทางได้จริงขยายลูกค้าได้จริงเพิ่มยอดขายได้จริงที่อาจารย์บอกไง ยอดขายออนไลน์ของสินค้าบางอย่างเยอะกว่าขายหน้าร้านอีกค่ะข้อจำกัดของการมาหน้าร้านนะมันก็มีหลายอย่าง แต่การมีช่องทางออนไลน์เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ลูกค้าเนี่ยมาถึงเราหรือว่า ซื้อขายกับเราได้เร็วมากนะคะติดต่อเราก็ได้เร็วด้วยนะคะไม่จำเป็นจะต้องเดินทางมาเลยแต่เหตุผลหนึ่งหรือข้อจำกัดหนึ่งก็คือการซื้อขายออนไลน์เราจำเป็นจะต้องให้รายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าและบริการอย่างชัดเจน อย่างละเอียดเลยเนื่องจากว่าลูกค้าจะไม่ได้เห็นสินค้าก่อนนึกออกไหมคะจะเป็นการตัดสินใจซื้อผ่านการเห็นรูปภาพผ่านการอ่านรายละเอียดผ่านการเห็นคลิป ขนาดของสินค้าเนี่ยสำคัญมากหนูไม่รู้เราดูจากรูปดูเหมือนใหญ่ ถูกไหมเคยเห็นใช่ไหมคะที่เขาบอกว่าซื้อของออนไลน์แล้วทำไมได้แบบนี้ ดูจากรูปเหมือนใหญ่พอได้ของมันจริงเล็กนิดเดียวเพราะฉะนั้นขนาดและรายละเอียดลักษณะต่างๆของสินค้าเราจะต้องบอกเอาไว้เสมอ เพื่อให้ลูกค้ารับทราบไม่ว่าเราจะซื้อสินค้าอะไรขนาดน้ำหนักปริมาตรทุกอย่างการให้ข้อมูลกับลูกค้าในการทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์จึงสำคัญมากๆนะคะ สามารถเข้าถึงได้ทั่วโลก มีความเป็นมาตรฐานระดับสากล เพราะว่าระบบนี้เขาใช้กันทั้งโลก อีคอมเมิร์ซอยู่ภายใต้การดูแล หรือการพัฒนาระบบอินเทอร์เน็ตทั้งหลาย อินเทอร์เน็ตยิ่งถูกพัฒนาไปเร็วเท่าไหร่ การค้าขายในลักษณะนี้ก็จะยิ่งทำได้รวดเร็วมากขึ้นเท่านั้นนะคะ นอกจากนั้นสามารถให้ข้อมูลที่มีความซับซ้อนแล้วก็มีรายละเอียดนะคะ เราเนี่ยมีความจำเป็นอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอก เราจะต้องให้ข้อมูลกับลูกค้าให้ได้มากที่สุด ข้อมูลของการเดินทาง ข้อมูลของการชำระเงิน ข้อมูลของตัวสินค้านะคะ ทุกอย่างเลย ก็คือจะต้องมีการรองรับการใส่ข้อมูลในปริมาณที่เยอะเหมือนกันนะคะ ความสามารถในการโต้ตอบสองทาง แชทกันได้ ส่งไปปุ๊บเขาได้รับข้อมูลปุ๊บส่งหาเรากลับมาทันทีนะคะ เป็นการสื่อสารแบบ two way communication ทำให้ข้อมูลที่มีจำนวนมากขึ้นและมีคุณภาพสูงขึ้น เราสามารถที่จะ ลดความเสี่ยงของความผิดพลาดในการส่งผ่านข้อมูลผ่านระบบเหล่านี้ได้นะคะ เราจะมีการข้อจำกัดหรือว่าการระบุเงื่อนไขต่างๆในการส่งข้อมูล เพื่อป้องกันให้เกิดความผิดพลาดในหลายช่องทางหรือในหลายจุดนั่นเองนะคะ สามารถสื่อสารหรือเสนอสินค้าหรือบริการได้แบบรายบุคคล อันนี้เนี่ยเหมือน Line แอดไง หนูโยนข้อมูลอย่างเดียวเข้าไปใน Line แอดปุ๊บ Line แอดก็จะ broadcast ไปทุกคน หาทุกคนที่มีการ add หรือ add friend เรามา ไม่ต้องไปส่งหาทีละคนทีละคน ถูกไหมเคยใช้ Line แอดไหม ใช้ Line แอดในที่นี้คือไป add เขาอะแล้วเราก็สมมติเราไป add ร้านค้าร้านหนึ่ง ร้านค้าร้านนั้นพอมีสินค้าใหม่เข้ามา เขาลงข้อมูลแค่ครั้งเดียวนะลูก ลงข้อมูลแค่ครั้งเดียว แต่ข้อความนั้นจะส่งไปหาลูกค้าทุกคนที่มีการ add ไลน์เขาเข้ามานะคะ เป็น broadcast ก็ทำให้เพิ่มโอกาสเพิ่มยอดขายในการทำธุรกิจมากยิ่งขึ้น ก็เป็นเหมือนธุรกิจดิจิตอลอะเนาะ ทุกวันนี้ก็ต้องพยายามเพิ่มช่องทางในการค้าขายนะคะ